สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งหนูน้อย ออกลูกใหม่แล้ว เพิ่งออกได้มื้อที่สองพี่น้อง พ่อกับแม่ ได้แปดตัวบอน บ่กล้าอันนั้นแฮง ย้านมันตกใจพี่น้องมันขู่อยู่พู้น มันขู่อยู่ ฟอฟอ มันขู่ดีดี มันใหญ่แล้วเด้อนี่เด้อนี่ ใหญ่แล้ว หรือเจ็ดตัวใหญ่แล้ว ได้สิพอสองเดือนนะพี่น้อง สิได้จับแยกออกจากกันแหละ เนาะ แล่นลุงลิงลุงลิงอยู่ เนาะ มากินน้ำ อันนี้ก็บ่ได้เปลี่ยนเด้อฟางก็ได้ เพราะว่ามันสิบ่คุ้นชินกับกลิ่นมัน คันย้ายบ่อมันซะก่อนจั่งสิเปลี่ยนพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ทันได้ย้ายก็เลย ให้มันอยู่นี่ก่อน นะ เจ็ดตัวกำลังใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเลยพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิเห็นผลผลิตแล้ว กลางเว็นก็พากันนอน เปิดเบิ่งให้มันคุ้น มันคุ้นชินให้มันคุ้นกลิ่น อันนี้ก็ เป็นสาวแล้วเขามองค่อยแม่อยู่ อันนี้จักโตนี่ เจ็ดโตคือกัน นี่ก็เจ็ดโต อันนี้พอมันคุ้นพี่น้อง หนูมันคู่นูนกู แผงหลังมันขึ้น แผงหลังขึ้นแปลว่าหมออารมณ์บ่จอยพี่น้อง บ่อนี้ยังบ่ทันได้ออกลูก เพิ่งย้ายมาใส่กัน บ่อนี้ก็ลูกเลยเด้อนี่ ลูกกำลังใหญ่อันนี้ก็ จักหน่อยก็ สิได้แยกออกพู้นน่ะ แม่เพิ่นมาโคกโคกโคกใส่ แม่เพิ่นนั่นน่ะ บ่อนี้มีหกโตวพี่น้อง แม่มาคู่แม่คู่ แม่เพิ่นคู่ฟอฟอ มาเปิดเบิ่งกลางเว็น ให้มันอันนั้นคุ้นชิน คุ้นชินกับกลิ่นพี่น้อง เบิ่ง คู่พู้น หกโตนี่เจ็ดโต จักหน่อยก็ได้แยกพ่อแม่เลยนี่ อันนี้ก็ หกโตเจ็ดโตคือกันขนดำแล้ว สิได้แยก พ่อแม่อีกคือกัน ตัวนี้อยู่กับลูก ยังบ่ได้ออกลูกแค่ สองบ่อ นอกนั้นออกเบิดแล้ว นอนเฉย อืมพ่อเพิ่นนอนเฉยอันนี้ อันนี้พ่อนี่คุ้นพี่น้อง บ่ฮ้าย ตัวใหญ่ ลูกก็นอนขะหลอขะเหล สิได้เดือนแล้วอันนี้ก็ จักหน่อยก็ได้แยก พ่อแม่ เอาเลยเลี้ยงแต่ลูกมันไว้ก่อน ท่อก็สั่งมาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันได้เอาเข้ามา สิมาเข้าให้มันเต็มหม้อง มันทันได้เต็ม สั่งมาแล้ว รอแต่ช่างมาเฮ็ดให้ ช่างบ่ทันได้มาพี่น้อง นี่ยังตัวใหญ่อันนี้ มันเฮ็ดรังเลยสิคลอดเลย กำลังทำรังอันนี้นะทำรังแล้ว น่ะ นอนเฉย เหลือสองบ่อบ่ทันได้ออกลูก เบิ่งนอนเฉยตัวใหญ่ตัวผู้ ตัวใหญ่ๆนี่ตัวผู้ ตัวนั้นตัวเมีย หั่นน่ะ เบิ่งหางทอปูมือนี่ มันกำลังทำรัง เฮ็ดห้างนั่นแหละ ให้มันออกลูกก่อน ถ้าแยกแยกลูกมันออกจั่งซี้ ทำความสะอาดบ่อ ไปทำตอนนี้บ่ได้พี่น้องมันสิ สิกินลูก มันอยู่จั่งใดก็ให้มันอยู่ไปก่อน ถ้าเราเอาฟางมาใส่อีกก็มันก็กัดลูกอีก มันลูกกำลังแล่น ลูกนางใหญ่น่ะ กำลังแล่น เหลือสองบ่อบ่ทันได้ออก นอกนั้นออกเบิดแล้ว มีแต่ลูกอ่อน นี่แฮ่งเป็นบ่าวแล้ว หนูเป็นหนุ่มแล้วนะพุ่นน่ะ เป็นหนุ่มแล้ว สิแยกออก เฮ็ดบ่อมันก่อน ท่านได้อัน อันนั้นบ่อว่างบ่อเดียวนึงก็เลยทันได้แยก แยกกันมันจั่งสิอ้วนไวเนาะพี่น้อง จั่งสิใหญ่ไว เหลือสองบ่อทันได้ออก บ่อนี่แหละ บ่อนี่ก็เพิ่งมาเอามาใส่กัน แม่จากบ่อเมื่อกี้นี่แหละ บ่อลูกตัวใหญ่ๆ นอนคู่กันอยู่ บ่ทันได้ออก อีกเดือนสองเดือนมันก็สิท้อง ตอนนี้ก็ทั้งทันได้ท้อง อันนี้ท้องแล้ว มีลูกกัน บ่อละหกเจ็ดโตพี่น้อง นี่ มีบ่อเนี่ย บ่อเพิ่งออกเมื่อวาน ได้สอง ได้แปด บ่อว่างบ่อเดียว สิเฮ็ดอีกอยู่ นี่ก็มา รีวิวหนูให้เบิ่งพี่น้อง มันยังมี โอ้ยฮ้อน มันยังมีพื้นที่หลายอยู่ พื้นที่มันก็ยังกว้างอยู่ เอาท่อมาใส่อีก แต่ว่าแดดแดดแดดส่องพี่น้องเอ้ย สิได้ต่ออันนั้นออกไปอีกหลังคาออกไปอีก แดด แปดบ่อ นี่มีเจ็ดบ่อ เจ็ดบ่อก็ มีลูกเบิด มีลูกห้าบ่อ บัดมันใหญ่นี่ก็ กินบ่หวาดบ่ไหวดอกเนาะพี่น้อง กินบ่หวาดบ่ไหวดอกเฉพาะกินน่ะ น้ำหมด เอาน้ำใส่ก่อน น้ำหมดน้ำแห้ง นี่ก็ถม ดินไว้หลังบ้าน สิเฮ็ดอันนั้น ว่าสิปลูกเห็ดเอาเห็ดมาลงพี่น้อง สิเฮ็ดโรงเห็ด แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดดอก รอคนมาเฮ็ดให้อยู่ ดู หลังบ้านก็ หม้องนี้ ดินบ่พอ เอาไว้เฮ็ดโรงเห็ดนี่ ค่อยเฮ็ดค่อยทำเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปธุรกิจ พอได้ขายนำเขายามมื้อเช้ามา เหลือกินก็ ขายเนาะพี่น้องเหลือ เฮ็ดพอได้กินบ่ต้องซื้อเขา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอาอันน้ำให้หนูก่อน มาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เด้อช่องมาดามหลีดเด้อพี่น้อง สิเฮ็ดโรงเห็ดถ้ามื้อใดเฮ็ด เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้อง ว่าสิเฮ็ด อันนั้นโรงเห็ดอัน เห็ดขอนขาว ญาติเพิ่นเฮ็ดก็ได้สิไปเอามา เฮ็ดนำเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ไว้ส่ำนี้ก็ได้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยเด้อพี่น้อง ช่องมาดามหลีดเด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย